สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็มาดิดน้ำแม่จรอีกคือเก่าเนาะ ยังนั่งเหยียดแข้งกระร้อยอยู่อันนี้
มื่นตีนเบิ่งนี่
มึนตีน
เลย
อ้าวสร้างว่าแท้สบายดีเด้
สบายดี
อย่างมาแต่หน้าฉันบ่
โดย
เอามาแต่หน้ามึนตีน
โดย
อ้าวเป็นไงบัดนี้
มาแต่เนี่ยอยู่งัวงัวจะออกจากคอก
อืมนั่นสิไปอีกบ่ตอนบ่ายนี่
นั่นจะไปอยู่
อืมตอนนี้เนี่ยผูกไว้บ่
แล้วมันจะผูกไว้
อืมบ่มีลูกน้อยบ่
บ่
มีแต่แม่นั่นเต้
โดย
คือเหลื่อมแท้นะเบิ่งเปลี่ยนมุมก่อนอืมจะไปแต่เช้าเพิ่นบ่ไปนานะ
บัดเช้าพูดสู้ข้าแล้วออกไป
เออเฉพาะอย่างลูกชายบ่ได้ไปโรงเรียนแน่ฉัน
โดยแล้วก็แม่ปุ๊ก
อ่าตอนนี้แม่ไปแต่เช้าเราลืมตื่นเพิ่นว่า
โดย
ต้องบอกเลยแม่โจรเลยคันว่าบ่บอกตามใจเขานั้นโอ้ยเขาแห้งมันได้ใจเขาเขาบ่อยากไปเขาโรงเรียนเด็กน้อยอ่ะ
โดย โดย
เนาะ
ก็แต่ก่อนแม่ปุ๊กแต่เช้ามันแม่ไปได้แต่เช้าเด้
อืม
เอางัวออก
มึงนั่นเพิ่นว่าบ่ได้ซักส่งซักเสื้อมื้อน่ะ
โดย
มื้อนี้ว่าน้องลืมตื่นน้องบิวน้องตูมไปบ่
จะจะไปแล้ว
อ่าเฮ็ดในบ้านนี่บ่น้องตูมบ่
เงินจานเด้
เออ
เขาก็ไปเฮียนั่นแล้วก็
ไปขี่รถถีบไปบ่
ย่าง
มันคือสิไกลแท้บ่ได้ไกลบ่สุดไปฮะ
คือมอแล้ววิทย์นี่แหละวิทย์นี่ก็ไกลเติบ
อ่าเพื่อสิฮอดบัดยามเลิกเรียนก็มากินข้าวอยู่เรือน
เขาชื่อเขาไปกิน
ซื้อข้าวไปกินเออใครอยู่สายันว่ายามเที่ยงเลยย่างมากินข้าวอยู่เรือน
โดย เขาชื่อเขาไปกินน้ำแรงเขามาทีเดียว
อืมใครอยู่จ้ะมื้อนั้นคือเห็นมายามเว้นฉันเนาะ <laughs> แต่น้องบิวเพิ่นว่ามื้อว่าฉันฉันของบิวนี่
โดยไปไปนะ
ต้องบอกไว้ผู้เป็นแม่นี่
โดยโดยตะเก้าแม่ปุ๊ก
อืม
ตะเก้าแม่ปุ๊กแต่เช้าโรงเรียน
อืม
แนวแนวพ่อใหญ่โทรมาแม่ใหญ่โทรมาว่าให้ไปโรงเรียน
อืมบอกบทสองอันแน่ติ
โดยบอกว่าจอง
ไปหน้าไปเบิ่งงัวงัวพ่อเฒ่าบ่คืองัวเอื้อยบ่
งูเอ้ยพ่องัวหาแน่งัวหาโตนี่แหละ
อืม มีเดินกว้างบ่แถวน่ะ
โดย
ยานคันนาคือสิบ่อึดได้เนาะ
บูด
บ่มีคนเกี่ยวให้งัวบ่
บ่ได้มีคนเกี่ยวได้
อืมแถวทางหน้าเขาโดน มีแต่คนเกี่ยวเลยตามคันนา
เกี่ยวอ่ะ
แม่นแถวนี้บ่มีคนเกี่ยวเนาะ
ดู นี่เขาจ้างพี่นะเขาไม่ชูเกี่ยวนะเขาเป็นติดตัดอะไร
เออเพิ่นบ่เกี่ยวแต่เพิ่นตัด
โดย
ตัดให้สบายได้ปวดเอาปวดเอาแล้ว
คนตัด
อืม
คนตัดเอาคนไป ไปชูเกี่ยวนะ
อืม
บ้านนั้นเราโอ้ยพี่กายนะพี่กายนี่ช่วงก็เกี่ยวอยู่เนี่ยมัน
อืม
นั่นเขามันเกี่ยวแล้วมันแก่แล้วมีจุงเรียกเอาจากเดียวแล้วมันอิ่ม
จูงเอา
โดย
ตัวน้อยบ่มีบ่ตัวน้อย
ตัวนั้นก็ผูกไว้ตัวสามตัวแล้วก็ผูกง่ายไว้มันอิ่มไป
เออเห็นว่า อืม บ่าวเวียงเพิ่นบอกหยังกี่นี่
บอกอนามัยเฮือน
อืม
กวด ชื่อว่าก็เก็บ
อืม
เก็บปวดตัวช่างตัดนั่นแล้ว
อืม
ก็เก็บแล้วก็ก็เก็บอันนั้นเขาตัดเขาอนามัยเขาเก็บเหงื่อแล้วเขาเก็บแล้วเขาก็ จุดว่าน่ะบ่ใหม่
เออทุกมื้อบ่
โดย
เวลาช่างเลิกงานแล้วก็เข้าไปหาเก็บหากวาด
โดยเขาหากวด
แม่นเนาะถ้าว่าสิ
แล้วค่อยเวลาค่อยมาแต่ค่ำผมก็ไม่ได้กวด
อืมมาแต่ใช้คำ
มาแต่เอางูเอางัวไป
อืม
นะเลี้ยงงัวแล้ว
บ่เฒ่าแล้วไปใช้แล้วมื้อนี้
แล้ว แต่แต่นั่นได้แก้แล้วแก้ว ในหนองแล้วนี่ก็เลือดออกมือนะ
เออ เราไปลงแก้วแล้วบ่ได้ไปบัดนี้
โน่แล้วเจ๊แก้วแล้วเดี๋ยวมันมันเตนี่ก็หนองเดี๋ยวมันบาด
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปคืนอย่างข้างบดคืน
เนาะโอ้ยกับอากาศเย็นนี่แฮงเจ็บเลยนะ
โดย
โอ้ยเนาะมีแต่คนบ่สำบายแท้ ลูกสาวกับพ่อลูกสาว พอมันเป็นอีก
แล้วแล้วเราในงัวแล้ว ตั้งน้าตั้งน้ำนะเราตั้งน้ำไปื
อ ม
ตัวแก้ว ตัวแก้วพี่แล้วเราคุณนะพี่ของแก้วนะ นายงวดตัวน้านั่นได้นาโคกพูน
อืมอืมบ่เป็นน้ำคือว่าเล่นน้ำยามนี้ก็
น้ำในน้องเลยเขาทิ่มนะฮั่น
อืมนี่ มีน้ำคัดแน่เมียงแน่มันเขาเป็นเชื้อราเลยแหละ
เขาก็ให้กับใครได้น้ำคันนี่
ถ้าเหยียบแก้วฉันบอกคือเป็นโลงแก้ว
เจ็บแก้วแล้ว
โอ้ ถ้าเหยียบแก้วคิดว่าจะเป็นโลงแก้วนะ
แก้วตัวนี้มันตัวนี้มัน มันบาดเจ็ดโลดตัวมันบาดปานนี้
เออ เนาะ
แล้วเจ็บมานะแล้วเจ็บมาแล้วเจ็บมาทางแล้ว
วานนี่บ่
โดยว่าติ
เลือดบ่แล้วบ่ได้เลือดเนาะ
เลือดมาเอือนกุนกุนออก
อืม เดี๋ยวเหยียบมันประมาณสองข้อมือบ่
โดย
ดึงออกกับบาดเลยอะกะติ
มันจะ ได้ดึงออกเรียงว่าคือคือบ่ไปยิบอ่ะ ไปยิบไปได้เงินคำก็มี
อืม เบิดจะเบิดจะเข็มจับเลยเนาะ
โดย ก็ยังไม่ไปนะ
เงินคำบ่มีก็เห็นแต่ยาอันพื้นเมืองเขานี่แหละใบใบยังจะต้มมันกินมื้อนะ
เฮ้ย
ใบเทิดนั่นแหละตำตำยำแล้วก็ใช้รสใบยาคิวหั้นนะ
เออว่ายังคิว
อืมพอหามเลือดแล้วอยู่ได้นั่นก็ได้
โดย
คิดว่าเจ้าถือข้าวถือน้ำไปนะไม่ได้ถือไปบ่จ้ะ
หมอชื่อหัวปลาจุนาผม
เออคิดว่าสิอยู่ค่ำบ่จังถือข้าวไป
โดย แต่เห็นพ่อโทรไปว่าไม่แม่ว่าเขามาถ่ายคลิปว่ะ
อืม
อันนี้เขาเข้ามา
อ่า
นะมักความความหัวไปน้อยเดียวนะเนี่ยกว่าวิก็เห็นหรอกเฮือนเฮือนกับแมวน่ะแมวอ้วงอ่ะ
อ่าอ่า อืม
วิดดอนก็เห็นรถเฮือน
บัดนี้ค่ำผู้ใดจะออกไปบัดนี้ตีได้เข้ามาเลย
โดย
เที่ยงนี่ได้นี่กันเนาะ
หน่อยนี่แล้วจะออกไป
อืม งามบ่เข้าในนาเพิ่น
งามอยู่
อืม
งามอยู่ได้
สิ้นเดือนบ่ลูกสาวเพิ่นสิมาอันเอื้อยนะ
โดย
อืม
เขาเขาแม่อ้วนก็ออกไปเลยเด้
อืม
เขาผู้กินาโคกผู้ออกไปแล้ว
อืม ได้กินข้าวไหม้ได้บัดนี้
โดย
ตกมันข้าวยังบ่ได้ได้ข่อยก็ได้แล้วบ่เจ้า
ยัง
ไปหาเอาแบบนี้บ่ไปหาตัดเอาไม้น้ำกอหรือบ่คือซื้อเอาแต่ละปี
ชื่อตัดแน่
อืม
ตัด นี่ก็ตัดพร้อมชื่อแน่
อืม
ฉันนี่อยู่น้ำพัวเขานะพัวชื่อ ตักแน่เสือกเอานาเสือกเอานาบักโทษ
เออ
ลำหนึ่งก็เพื่อพอเพื่อ
ตอนอยู่น้ำพอน้องเด็กนั่นติซื้อเอา
โดย ซื้อเอาผลน่ะไม่ชูมาผล ผลไม่ได้ชูบัตรไม่ได้เมียหมัดผลก็คนใส่ล่อคนใส่ไว้ไว้ไว้
เออลูกอาพรข่าวยูโรบ่
โดย
มันบ่ยากบ่ข่อยโลดช่วงที่ยากแท้
เนาะ มันบายไรมันอยู่ใกล้
เออถ้ากับคุดคะน้าแล้วติ
โดย มัน เพิ่นน่ะยุดล่อคอยละมัด
อืม
มัดแล้วมันแนวเกี่ยวแล้วบ่จะได้ก็ก็ มัดมัดเคยซับหอบหอบเดียว
อืม อืม
แล้วมัดแล้วมัดเข่าแล้วมัดช้า
อืม
คอยละมัดไว้
อืม น้องแดงได้เกี่ยวบ่น้องแดงอะ
ไม่ได้กับคน
คน
พอ
อ่า สามคนสี่คนแน่นอนเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ตอนอยู่กับพ่อน้องแดงน้องบิวก็เฮ็ดได้เนาะ
โดยเฮ็ด
น้องตูมนี่คือสิบ่ทันเฮ็ดปานใดน้องตูมนี่
ตัวเนี่ยดำนาลูกก้าว่าก็เกี่ยวข้าวก็ไว้
<laughs> เออ
พี่น้องก็
อ่า
เกี่ยวข้าวก็ไว้ได้ชุดคันแหละ
อ่า
ผู้น้องอ่ะ
โอ้ไวกว่าอ้ายบ่
โดย
อืม คิดว่าเพิ่นยังน้อยว่าเพิ่นสิเฮ็ดเวียกบ่เก่งพี่น้องเอ้ยแต่ แต่จริงเพิ่นไวกว่าอ้ายอีก
ไว้ไว้ก็อ้าย
อีกจากสามสี่ปีก็สำบายได้ฉันเจ้าเนาะ
โดย
ให้ลูกชายสองคน
อีแดงว่าว่า มึงจะคอยไว้โลดว่ะน้อยเอ้ยชื่อชื่อให้กินทัวน้องแดงว่า
<laughs>
<laughs> เอ้ยก็ไปซื้อแล้วบานนี้
เออชื่อว่าเพิ่นก็
ซื้อแล้ว
คิดว่าตัวน้องชื่อนะ
มาให้ชูน้องกิน
เออ
ชื่อกับ มา ยินกันนี่แล้ว
อืม อืม เพิ่นเป็นจังไดเมื่ออยู่พุ่นยังบ่ได้โทรมาบอกค่าได้โทรศัพท์ใหม่นี่
ไม่โทรมาได้
อืมบางหันว่าโทรศัพท์ เพโทรหาแม่บ่ได้เนาะบัดได้โทรศัพท์ใหม่แล้วก็ยังบ่โทรมาอยู่
โดย
อืม
มีแต่มาแต่มีแต่โทรมามีแต่เบอร์อาแล้วผมโทรมากะ
อืม
อาก็อาโทรมาดิ
อืม จะเพิ่นได้แต่บ่บุอันดินที่ที่หน้าบอกว่าขายหน้านี่ไปซื้อนะ อยู่บ้านพุ่นได้แต่บ่เนาะ
เพิ่นว่าชื่อนะหัว
ซื้อแต่บ่
โดย
นี่ ดีใจนะเพิ่นฉันเนาะ
โดย มีถึงว่าแล้วว่า งาน ชื่อแล้วว่าแสดงว่าชื่อได้ไหมเอ้ยหัว
อืม
เขาขายหน้าเขาลืมบอกเจ้าหัวเขาก็ลืม
อืม ขายนาเมื่อแล้วบ่ลืมบอกแม่
โดย
อืม แม่ก็ว่าบ่เป็นหยังบ่
แมวเป็นหยัง
ปกติน้องแดงกับคนขี้ลืมง่ายอยู่แล้วเนาะ
โดยลืมไปแล้ว
<laughs> ปีกายนี่ ปีกายนี่เนาะที่ว่า
โดย
นั่นก็ลืมง่ายแท้ๆเลย
แต่ปีกายนี่บอกเขาบอกเวียงเขา ไปห้องน้ำ ไป
อืม
เวียงเวียงหิวมา
อืม
แต่เขาบอกที่ไปห้องน้ำบอกว่าที่หิวมา
มันยังหิวยังมา
เป่าเงินเพิ่นนี่แล้ว
เออลืมกระเป๋าเงินอยู่ห้องน้ำ
เป่าเงินห้องน้ำเพิ่นเอิ้นแม่แม่จะอยู่ห้องน้ำบ่บ่แม่อยู่ในครัวเพิ่น
อ่า อ่า
แม่บ่ได้เข้า
จักจำไหนคนที่ลืมเพิ่นเนาะ
โน่น แม่จ้ามาบ่แม่บ่ได้เข้าห้องน้ำได้แม่อาบนอกพี่
อืม
ว่าเจ้าห้องอาบห้องน้ำบ่บ่แม่บ่ได้เข้า
อืม
แม่อาบนอกพี่เด้ว่ะ
อืม
แม่บ่ได้เข้าไป
อืม บ่ได้เอิ้นมึงเอิ้นกูบ่แม่จอน
มันลืมเป็นนะ
ฮะ
มันลืมเป็น
อ่า ตอนอยู่กับน้องแดงบ่ได้เอิ้นว่ามึงกูบ่บ่ได้เอิ้นเอิ้นแต่ว่าแม่สิบ่
มันเอิ้นแม่แล้ว
เออ ของแม่สิติ
ว่าเวลาแม่บ่อยู่แม่เข้าบ้านว่าแม่บ่อยู่เด้อว่าตูอยู่เที่ยงผู้เดียวอยู่ได้บ่
อืม
แม่เข้าบ้านว่า แม่เช่าแม่เช่า
อืม
จากปลอดภัยว่า
อืม
อยู่ได้ว่า ถึงว่า เออข้าวเต็มติ๊บน่ะบ่มากก็ยาเด้อถึงว่าข้าวเต็มนี่กินสามคนว่ะ
อืม
นี่ก็เฮาเฮาเพิ่นว่า มื้อน่ะเขามื้อน่ะเฮาไปซื้อน่ะแม่เฮาไปซื้อ เพอมากินเพื่อ
อืม
มันซื้อมาสองจงเฮาจงเจ้าเฮาจงเจ้าชงหนึ่งว่ะ
อืม อืม
เอาชื่อหยังเต็งว่ากินอยู่แล้วลูกเอ้ยว่ะมันน้อยมันเพื่อแม่เมื่อก็มันก็อืดเต็งว่ะ
อืม <laughs> มันจะไม่หลายมันอืด
โดย
<laughs> เออเพิ่นแก
นอนมากละเพิ่นก็เพิ่นก็นอนห้องหนึ่งแม่ก็นอนนอกแล้ว
เออ
นอนด้วยแม่ว่ะยัง
อืม
มีแต่ยัง
อืม
นอนนอนก็เอิ้นแล้วแดงรับแล้วบ่
อืม
โอ้ยหลังขี้รับเลยแม่เอ้ยหัว
เพิ่นถามให้ยังอ่ะนะ
เอิ้นถามเพิ่นแล้ว
เออคันยังบ่รับสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอามารับไปแล้วเพิ่นนึกเพิ่นนึกคุยโทรศัพท์อยู่
อืม อืมตอนนั้นเพิ่นคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวบ่ตอนนั้น
โดย
อืม
คุยกับน้าจังพ่อหักเพิ่นนี่แหละ
อืม
โทรศัพท์เพิ่นน่ะโทรศัพท์เครื่องเก่าเพิ่นเด้
อืมเสียงเบ้น้อยเนาะได้ตัวเดียวบ่เบ้นะ
เด้อ ตัวเดียว
ตัวแม่บ่
ตัวเถอะ
แน่ในแนวมันเท่านั้นแหละ
เพิ่นก็ คุยว่าได้ใส่แม่มาหัวแม่ได้รับแบบว่า
อืม
แล้วเมื่อยแล้วว่ะเมื่อยจะดำนาเมื่อยดำนาแล้วนอนพักผ่อน
ผู้ใหญ่ถามนะ
โดย
อ่าผู้ใหญ่
ก็นอนแล้วอ่ะปลุกเราก็ได้แล้วรับเลย
อืมผู้ใหญ่โทรมาแต่ทางไหนทางไทยฝั่งไทยบ่
โดย
เพิ่นก็เว้าลาวบ่คือเว้าไทยกับน้องแดง
มันก็ว่าแปลกกูเขาว่าอะไร
อืมแม่นว่าเนี่ยเพิ่นเว้าไทย
มันคนใหญ่เขานะทั้งไหนเขาบอกชิด
อืม
ไปใช่ผมก็โทรมาอยู่ได้หาเบอร์
เช้านี้บ่
โดยบ่โทรเบอร์เขานี่แหละ
อืมเพิ่นว่าจั่งใดนะ
ว่าเพราะว่าเสียงว่าว่าพวกสีมาเจียบนะวะ
อืมเฮือนแล้วเพิ่นสิมาเยี่ยมบ่
นี่คน โดย
เพิ่นว่าเป็นผู้ใหญ่
โดย
ผู้แม่นว่าผู้ใหญ่ผู้เฮ็ดเฮือนให้นี่นั่นต่างหากบ่
ผู้ใหญ่จะหัก
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาบอกชิดนี่แล้ว
คนละคนเนาะ
เพิ่นเพิ่นพาเบาเบาเพิ่นพามาแต่บ่ชิดเลยนี่หาเงินมาให้ข่อยอันนี้เลยนี่แหละ
อืมใกล้เลยเนาะใกล้สิได้อั่นห่อข้าวอีกเลยเนาะ
โดย
เดือนสิบยังประมาณสี่ห้ามื้อบ่แม่นบ่
โดย
เนาะใกล้อีกแล้ว
โดย จะเอาเงินใช้เด้วะ
เงินถึงยังนะเอาไหมจอ
มีเงินเงินใส่บาทนี่แล้ว
เงินใช้บาท
โดย
เอ้าสิใส่หลายแท้บ่ชัด กินนี่อันกินนี่ผู้ใหญ่ฝากมาบ่เห็นตอนเดือนเก้านะ เดือนเก้าดับนะ
โดยแล้วเพิ่นฝากมาให้พันหนึ่ง
เออ บัดนี้เดี๋ยวเบิดแล้ว
แม่เบิดเลยเด้
อืม
มีฮอดจักกีบ แต่เกิดเฮาก็บ่มีเลย
อืม เพิ่นฝากมาให้คือว่าฝากมาเรื่อยอยู่เบิดคักเลยบ่น้ำดื่มเสื้อนั่น
เบิดเออเบิดคักเลยได้
เออ
แนวป่วยแนว เงินขายงัวน่ะป่วยแม่เบิดแล้วบัดนี้
อ่า
แล้วเอื้อยรับแน่เด้
อืม
คนเอื้อยถามว่า เจ้าชามเมื่อว่าจะเอื้อยมีเงินก่อนว่าสิใช้ว่า
อืมคือผู้นี้บ่
โดยแต่หานบ่มีอะนะ
อืมขายงวนจากพันขายงวน
งัวหกพันแหละ
หกพันให้เพิ่นยืมไปรักษาก่อน
โดย
เบิดบัดนี้เนาะ อืม
ถ้าจะจะพังจะพอใหญ่โทรมามาแรงอยู่แหละ
อืมเพิ่นเคยโทรมาบ่
นู่นเพื่อนเราก็โดนมาอืมเราก็โทรมาอยู่ได้แล้วโทรมาช่องเสือทับเสือแล้ว
อืม โทรมาได้สิเว้านำเพิ่นบ่ว่าเกิบขาด
ก็ว่าไปชื่อนี่แหละ
เออ ว่าเวียงมากินนี่จะบ่เว้านำเลาเองเทื่อละเข้าตลาดซื้อมาให้
โอ้ยเฮาบ่กล้าสั่งเลย
อืม
เฮาบ่กล้าได้
เห็นว่าอันเวียงเจ้าเข้าตลาดบ่สิเนาะเกิบเฮาขาดเด้
เฮาเฮาบ่กล้าสั่งเฮาเอาประเทศนั้นโทรบอกประเทศแล้วกับประเทศซื้อมาให้โลด
โทรบอกแล้วบ่ลูกชายนะ
บ่เพิ่นโทรบ่ติด
อืม
เฮาบ่เรื่องเฮาบ่กล้าบอกเลยเฮา
อืม
เฮาเสียใจลาวนี่แหละ
ย้านเกรงใจแล้ว
โดย
เออ เราเห็นเพื่อนให้หลังบักใหญ่หนึ่งเนาะผู้ใหญ่ทางบ่าวเวียงวันนี้คือ
โดย
ขาดบ่กล้าช่างแล้วบัดนี้
โดยบ่กล้าสั่ง
อืม
เสียใจลาวแหละ
<laughs> เกรงใจแล้ว
โดย
อ่า
เพิ่นน่ะนอนนาบ่เพิ่นน่ะ
ไป
อะไรนะ
จังว่า คือสินอนหน้าเมื่อคืนนี่ ไปนอนบ้าน คือถ้ามันทางมากะเปื้อนเปื้อนเพื่อสิฮอดเงินง่าย
โอ้ยเปื้อนที่รอนเปื้อนขนาด
อืม เปื้อนนะคือทางบ้านเจ้ายังว่าทางลาดยางเนาะ
คือว่าสาวแก้วคือว่า ผัวเราตอนหงหงหมอบ่
เออผัวเพิ่นจะเป็นไปจังบุเจ้าเห็นบ่หรือว่าเพิ่นโทรมาบอกบ่
เพิ่นโทรมาบอก
อืม เพิ่นถามมาว่าเพิ่นเป็นโรคหยัง
ผู้ว่าหาโทรผู้ว่า หาโทรไปว่าผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าไข้เลือดออกนี่แหละ
อืม ยามฝนเนาะยุง
โดย
ไหนระมัดระวังกันนี่เด้อยุงนี่ ยุงกัดนี่ก็ไข้เลือดออกได้ไม่โจรเลย
โดย แล้วเขานอนแล้วเขาบริกลางมุ้งนะ นอนนอนโอ้ยกลางได้หานอนกลางก็นอนมารับตอกฮะ
อืม อืม นอนอยู่เถียงนี่บ่คือนอนอยู่เฮือนชั่วมือนี่
ผู้นอนพุ่นแล้ว
เฮือนไหนเช้าจันนอน
นอนน้องใครชื่อพระจันทร์น้องสาวนอนพุ่น
อื มกลางมุ้ง
นอน โดย
อ่ามีบ่ยุง
มีแหละ
อ่าเห็นว่าบ่มียุง พูดน้องตูมมาแต่ใช่นะ
ใช่
ยังลัดทุ่งนามาบ่มาแต่โรงเรียนนะ
ใช่
พูด
โดยเพื่อนแม่นะวะ
เออสงสัยย่างลัดมาได้นี่ตอนแรกจะว่าไปโรงเรียนจัง
โดย
ย่างลัดมาทางนี้ก็ได้บ่
น่าจะได้กัน
เออลัดตามทุ่งก็ก็ดีคือกันเพราะว่าย่างตามทางไปจันรถเนาะ
โดย
รถหลายรถใหญ่เลนไว ย่างลัดทุ่งสิได้ดีปสามบ่เพิ่นเรียนปีนี้
พอสามมันเดียวกับใจนาง
อืม
นางก็ไปไปโรงเรียนไข่
ไข่
โดย
อ่า
มีเพิ่นไข่นะ
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเลยจ้ะกันเนาะ
นะเข้า แล้วเข้าไปนะไปออกไปก็กิน
เอากินอยู่นี่เป็นหยังมาเลยก็ได้
โอ้โหที่เขาเอาอยู่หน้าผู้ติดหนึ่ง
ได้ยังไปกินกับข้าว
โอ้ยหาปิ้งกบแต่เสร็จแต่เช้าผู้
อืม บ่เป็นกบกับปลาได้ยามนี้เนาะ
โดย
เป็นปลากับหน่อไม้เท่านั้นแหละ
โดย เมื่อคืนน่ะก็แกงหน่อไม้เป็นกิน
อ่า
<laughs>
หรือไม่ไรบ่
โดย แกงหน่อไม้เขามาขายได้ซื้อกินเขา
อืม อืม
แกกิน
ทดน้ำปั๊มตอนเลยติ
โดย
แต่แซ่บเนาะ
มันมีในกินกินไปอะไรแกงหน่อไม้ก็ตอกอ่ะ
<laughs>
มันแนวมันกินแล้วก็กินไป
ไม่ก็แซ่บอยู่ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะนางดินนำแม่จอนเพิ่นก็หึงพอสมควรได้นี่เนาะ
เลย
ให้เพิ่นไปหาข้าวหาน้ำสู่ลูกชายเพิ่นกินก่อนลูกชายเพิ่นก็มาแต่ โรงเรียนพี่น้องเอ้ยน้องตูมเนาะ ก็สว่างกับแม่จอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีเด้อ
สบายดี